เช็ดเพียงแค่ครั้งเดียวแต่ช่วยเรื่องสิวผิวชุ่มชื้นแล้วหน้าสว่างใสค่ะ นี่เป็นโทนเนอร์แพดของ AGLAM นะคะ กล้วยใช้มาแล้วประมาณครึ่งเดือน ล่าสุดกล้วยเห็นแม่ตุ๊กรีวิว ใช้โทนเนอร์แพดมาหลายแบรนด์ค่ะ แต่รู้สึกว่าแผ่นโทนเนอร์อันเนี้ยรู้สึกว่าเขามีความหนาแล้วก็ความนุ่มค่ะ แผ่นโทนเนอร์ของเขาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ด้านแบบนี้นะ ด้านแรกจะเป็นปุ่มนูน อีกด้านหนึ่งจะเป็นด้านเรียบค่ะหลังล้างหน้ากล้วยจะใช้ด้านนูนค่ะ เช็ดตรงบริเวณที่มีสิวนะคะ หรือว่าตรงไหนเนี่ยที่มีการอุดตันบ่อยๆเนี่ยกล้วยจะเอาปุ่มนูนเนี่ยเช็ดเบาๆเพื่อผลัดเอา dead cell เก่าๆที่ตายแล้วออก ก็เอาหน้าเรียบแบบนี้นะคะ เช็ดทั่วผิวหน้าอีกทีนึงค่ะ หรือว่าคนไหนนะที่ต้องการแต่งหน้าแบบด่วนๆเนี่ยก็สามารถเอาด้านเรียบๆแบบนี้มาค่ะ เพื่อเติมความชุ่มชื้นแบบเร่งด่วนได้ใช้โทนเนอร์แพดของ AGLAM มาครึ่งเดือนแล้วค่ะ ตัดสินใจไม่ผิดจริงๆค่ะ เพราะว่าใน1แผ่นเนี่ยได้ทั้งความชุ่มชื้นที่สูงมากเลยนะ ช่วยเรื่องสิวรูขุมขนที่สำคัญใช้ก่อนแต่งหน้าแต่งหน้าสวยขึ้นมาก ใครอยากลองกล้วยทิ้งพิกัดไว้แล้วนะคะ ที่ซ้ายมือรีบกดก่อนของจะหมดนะ เพราะว่าแม่ตุ๊กมารีวิวเนี่ย รับรองค่ะอีกไม่นานคือ mass แน่นอน